สวัสดีค่ะร้านทรัพย์เจริญประดับยนต์นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิววิธีการเชื่อมต่อกล้อง ZEUS 600M นะคะ เป็นกล้องบันทึกด้านหน้าและหลังรถยนต์นะคะ มีหน้าจอกล้องหน้า 4K กล้องหลัง 1K มีระบบบันทึกขณะจอดด้วยนะคะ โดยตัวกล้องนะคะก็จะเป็นทรงกระทัดรัดแบบนี้นะคะ ไม่ใหญ่เทอะทะนะ แล้วก็มีจอแสดงภาพด้วยวิธีการสังเกตว่ากล้องของเราทำงานตามปกติไหมนะคะ คือจะต้องมีจุดสีแดงและเวลาขึ้นตรงนี้นะคะ เป็นจุดสังเกตง่าย ๆนะคะ ตัวกล้องเนี่ยดูได้หลายมุมมองนะคะ โดยด้านล่างของตัวกล้องจะมีทั้งหมด 4 ปุ่มนะคะ ให้เรากดปุ่มที่ 2 นะคะ นับจากขวามือนะ เป็นการปรับมุมมองดูได้นะคะ ว่ากล้องหลังนะคะ พอดีไหมมีใครไปหมุนกล้องเราเล่นหรือเปล่านะคะ หรือจะโชว์หน้าหลังพร้อมกันแบบนี้ก็ได้นะคะ ไม่มีผลต่อการบันทึกนะคะ เขาจะบันทึกหน้าหลังให้พร้อมกันนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากเชื่อมต่อมือถือนะคะ ในการดูไฟล์เนี่ยเราจะต้องอยู่กับรถนะคะ แล้วก็กล้องจะต้องติดอยู่แบบนี้นะคะอันดับแรกให้ดูว่าตรงนี้นะคะ มีสัญลักษณ์ Wi-Fi ขึ้นหรือไม่ ถ้าไม่มีนะคะ เราจะต้องทำการเปิดก่อนนะคะ โดยการกดปุ่มขวาสุดนะคะ 1 ครั้งเพื่อหยุดการบันทึกนะคะ จากนั้นกดปุ่มซ้ายสุดนะคะ เป็นปุ่มเข้าเมนู จะเจอคำว่า Wi-Fi และแถบสีน้ำเงินจะอยู่ที่รูป Wi-Fi อยู่ที่ตัว Wi-Fi นะคะ จากนั้นมากดปุ่มขวาสุดค่ะ และกดขวาสุดอีก1ครั้งนะคะ เพื่อเป็นการเปิด Wi-Fi นะคะ จากนั้นกดปุ่มซ้ายสุดค่ะ เพื่อออกหน้าแรกนะคะ แบบนี้ จากนั้นไปที่มือถือนะคะ ปัดด้านบนลงมานะคะ หรือเข้าไปค้นหาตัว Wi-Fi นะคะ จะเข้าตั้งค่าเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็ค้นหา Wi-Fi เหมือนเราหาเน็ตบ้านนะคะ จะเจอ ZEUS 600M นะคะ ชื่อกล้องของเรา ใส่รหัส 12345678 นะคะสำหรับมือถือที่ยังไม่เคยเชื่อมนะคะ ถ้ามือถือเครื่องไหนเคยเชื่อมแล้วนะคะ เราแค่ทำการเปิด Wi-Fi จากตัวกล้องแค่นั้นนะคะ แล้วมาเปิด Wi-Fi ที่มือถือเพื่อเชื่อมต่อนะคะ ไม่ต้องใส่รหัสซ้ำอีกรอบนะ ถ้าเป็นมือถือ Android เนี่ยเขาอาจจะมีตัวแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เรายืนยันการเชื่อมต่อเนาะ เพราะว่าแอปเขาเพราะว่า Wi-Fi เนี่ยมันไม่ใช่อินเทอร์เน็ตนะคะ มือถือเขาเลยมีระบบป้องกันนะคะ เมื่อเชื่อมต่อ Wi-Fi ติดดีแล้วนะคะ เข้าที่แอปพลิเคชันได้เลยนะคะถ้าเรายังไม่เคยเชื่อมต่อนะคะ ก็กดเพิ่มกล้องหรือกดบวกด้านบนนะคะ แล้วก็กดตามเขาไปเลยค่ะ เขาจะเด้งมาที่หน้าเชื่อมต่อ Wi-Fi นะคะ แต่เราทำการเชื่อมต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดย้อนกลับนะคะ ก็จะสามารถเชื่อมต่อกับตัวกล้องได้แบบนี้นะคะส่วนมือถือที่เคยเชื่อมแล้วนะคะ เมื่อเราเชื่อม Wi-Fi เรียบร้อยในครั้งต่อไปแล้วเข้าแอปเขาจะเด้งหน้าปัจจุบันให้ออโต้แบบนี้เลยนะคะ สามารถสลับดูมุมมองกล้องหน้ากล้องหลังได้นะคะ แบบนี้เลย หากเราต้องการดูไฟล์ย้อนหลังนะคะ ให้เรากดที่ไฟล์กล้องค่ะ และกล้องเนี่ยจะหยุดการบันทึกทันทีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นขับขี่อยู่ไม่มีความจำเป็นต้องเชื่อมนะคะ ฟังก์ชันนี้มีไว้เพิ่มความสะดวกเวลาที่เราต้องการไฟล์เท่านั้นนะคะ เราไม่จำเป็นต้องถอดเมมไปลงคอมให้ยุ่งยากนะคะ สามารถเชื่อมมาเซฟแล้วก็เปิดไฟล์สำคัญให้ประกันตำรวจดูได้เลยนะคะ หน้างานก็จบ ปัญหาได้เร็วขึ้นนะคะ เราก็สามารถกดไล่ดูค่ะว่าไฟล์สำคัญของเรานะคะ อยู่ที่ไฟล์ไหนนะคะ กล้องจะตัดเป็นช็อตๆอีกทีค่ะ อันแรกจะเป็นล่าสุดเสมอ อันต่อไปคืออดีตย้อนลงไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเราหาเจอแล้วนะคะ ว่าไฟล์ไหนคือไฟล์ที่เราต้องการเนี่ย กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ และรอจนกว่าจะครบ 100 นะคะ ห้ามออกจากแอป ไฟล์ที่เราเซฟไว้ก็จะไปอยู่ในมือถือเราพร้อมแชร์ต่อได้เลยนะคะ ค่ะ เมื่อครบ 100 นะคะ เขาก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ ก็กดเสร็จค่ะ ไฟล์ไหนสำคัญนะคะ กล้องหน้ากล้องหลังเลือกเซฟไว้ให้หมดนะคะ กล้องรถเนี่ยจะวนเร็วกว่ากล้องบ้านนะคะ นับเป็นชั่วโมง เพราะฉะนั้นมีเหตุอะไรลูกค้ารีบเชื่อมมาเซฟนะคะ ตัวเลขที่เห็นอยู่เนี่ยจะเป็นตัวเลขที่บอกว่าช็อตนี้เกิดขึ้นตอนกี่โมงบ้างนะคะ ซึ่งไฟล์ที่ได้จากบันทึกตอนจอดก็จะเรียงตัวกันอยู่ในนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถไล่ดูได้เลย เมื่อเราดูเสร็จแล้วนะคะ ย้อนกลับมาที่หน้าแรกของกล้องเสมอให้คำว่า Record ขึ้นนะคะ เพื่อที่กล้องจะได้กลับมาบันทึกตามปกตินะคะ การใช้กล้องทุกรุ่นนะคะ อย่าลืมหมั่น format card ด้วยนะคะ อย่างรุ่นที่เชื่อมเข้ามือถือได้แบบนี้ ลูกค้าสามารถเข้าที่ตั้งค่าได้เลยค่ะ และเลื่อนมาที่ด้านล่างนะคะ จะเจอคำว่า format card นะคะ และกดตกลง การ format card ก็จะช่วยยืดอายุ memory ได้ด้วยนะคะ ส่วนการตั้งค่าในเรื่องของตัวบันทึกตอนจอดนะคะ สามารถตั้งเปิดตั้งปิดได้นะคะ บางช่วงไม่ต้องการใช้งานเนี่ย เราก็สามารถตั้งปิดได้นะคะ ตั้งในแอปแบบนี้เลยก็ได้นะคะ วิดีโอ time lapse นะคะ ถ้าเราไม่ต้องการบันทึกขณะจอดให้ตั้งเป็นปิดนะคะ แล้วก็ตัวสั่นสะเทือนก็ตั้งเป็นปิดเช่นเดียวกันนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการบันทึกตอนจอดเหมือนเดิม ก็มาเลือก 12 ชั่วโมงหรือ 24 ชั่วโมงก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เฟรมนะคะ ก็เลือกเป็น 1 จะได้ไม่บีบอัดเยอะเกินไปนะคะ จะดูไฟล์ที่แบบ เร็วเกินไปนะคะ จะดูยาก ก็เช่นกันค่ะ ก่อนเลิกเล่น ถ้าเราจะใช้งานรถต่อย้อนมาที่หน้าแรกแบบนี้เสมอนะคะ เพื่อให้กล้องกลับมาบันทึกเหมือนเดิม จากนั้นเราออกจาก Wi-Fi กล้องได้เลยค่ะ เมื่อเราไม่เชื่อมต่อกับกล้องนะคะ แอปกล้องจะเด้งมาที่หน้าแรกแบบนี้เลย ก็คือไม่สามารถดูอะไรจากกล้องได้แล้วนะคะ ไฟล์ที่เราเซฟไว้เมื่อสักครู่ก็จะอยู่ที่คำว่าอัลบั้มค่ะ แล้วก็อยู่ในแกลเลอรี่ของโทรศัพท์เราด้วยนะคะ 2 ที่เลย
วิธีการตั้งค่าเพิ่มเติมบนกล้องนะคะ กดปุ่มขวาสุดเพื่อหยุดการบันทึกก่อนนะคะ แล้วกดปุ่มซ้ายสุดเข้าเมนูนะคะ กดปุ่มที่2เลื่อนนับจากทางขวานะคะ เพื่อเป็นการเลื่อนลง นะคะ ก็จะมีให้ตั้งค่าหลายอย่างเลย ถ้าเราจะ format นะคะ เราก็ให้แถบสีน้ำเงินอยู่ที่ format แล้วกดปุ่มขวาสุดนะคะ จะเป็นปุ่มโอเค อันนี้สีฟ้าอยู่ที่ปุ่มย้อนกลับ เพราะฉะนั้นกดปุ่มที่ 2 นับจากขวาเพื่อเลื่อนไปที่เครื่องหมายถูกนะคะจากนั้นกดปุ่มขวาสุดเพื่อยืนยัน
อืม อ๋อ
เป็นการ format บนจอกล้องนะคะ เสร็จเรียบร้อยกดปุ่มซ้ายสุดเพื่อออกหน้าแรกนะคะ จุดสีแดงกระพริบเวลาเดินกล้องกลับมาบันทึกเหมือนเดิมจ้า
อันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นนะคะ ขายดีคมชัดใช้งานง่ายรับประกัน 2 ปีนะคะ ติดตั้งสวยๆเหมือนเดิม ท่านใดสนใจนะคะ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้หรือลูกค้าดูแล้วไม่เข้าใจติดขัดตรงไหน โทรหาเราได้ตลอดเลยนะคะ ไม่ต้องกลัว ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ